กับข้าวที่ฉันทำเนี่ยมันเป็นอะไรทำไมมันถึงกินไม่ได้ฮะ
ไม่กินแล้ว
มึงมาขายตัดหน้ากันอย่างนี้ได้ไงวะ มึงอยากเจอตีนเหรอ
ต่อยมันเลย ทำไมมันถึงกินไม่ได้ฮะ
ไม่กินแล้ว
พี่คะ พวกพี่ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน กินเอาแรงสักหน่อยเถอะนะคะ
ก็เพราะเราเหนื่อยมาทั้งวันเนี่ยแหละ ทำงานเหนื่อยก็เหนื่อย แต่ให้พวกเรากินของแบบนี้เนี่ยนะ ของแบบเนี้ยหมาที่บ้านยังไม่กินเลย
นี่ไอ้ตาล กับข้าวที่ฉันทำเนี่ย มันเป็นอะไร ทำไมมันถึงกินไม่ได้ฮะ นี่แกไม่แหกตาดูบ้างเหรอคนอื่นเขาก็กินกันทั้งนั้น
ที่กูกินเพราะไม่มีอะไรให้กูกินเว้ย
เฮ้ยกินได้ก็กินกินไปเหอะ
แกเป็นใคร เป็นคนพิเศษเหรอถึงกินไม่ได้เนี่ยฮะ
ผมไม่ได้พิเศษหรอก แต่ผมไม่เข้าใจ พวกเราทุกคนเนี่ย โดนหักค่าอาหารทุกวัน แต่กับข้าว วันๆมีแต่ผักต้ม ผัดผัก หมูสักชิ้นยังไม่เห็นเลย นี่ เงินที่หักไปเนี่ยมันไม่พอหรือไง
หักเงินพวกแกแค่เนี้ย ยังคิดจะกินเนื้อกันอีกเหรอ
นี่ หักเงินไปตั้งเยอะ ซื้อหมูมาให้กินบ้างดิ
ใช่ซื้อหมูกินบ้างดิ
เออใช่ใช่
แกเอาเงินไปไหนหมดฮะ กูถามว่ามึงเอาเงินไปไหน
ไอ้ตาล มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ
หมายความว่าไง มึงยังไม่เข้าใจเหรอ
มึงพูดแบบนี้ มึงหาว่าเมียกูโกงเงินมึงเหรอ
โกงไม่โกง มึงสองผัวเมียรู้ดีแก่ใจ
มึงหมายความว่าไงวะ
เอ้า ทำไม
ทำไม
มึงจะต่อยกูเหรอมาดิกูไม่กลัวมึงหรอกมาดิ มาดิ
มาดิ
กูไม่กลัวมึงหรอกมาดิมาดิ
ใจเย็นก่อนนะคะ
มาดิ
ใจเย็นนะคะ
มาดิ
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นก่อนนะคะใจเย็นค่ะ
ไอ้ตาล
ใจเย็นค่ะ
อย่านะครับ
มึงคิดว่ามึงเป็นใคร เก่งนักหรือไง ถึงมาต่อยผัวกูเนี่ย ทำไม พวกเยอะ แล้วคิดจะเล่นหมาหมูเหรอ
ทำไม กูจะตีผัวมึงอะแล้วจะทำไมฮะ
นี่ คิดว่ามึงเป็นใคร
คุณนุ้ยครับ
พวกเยอะแล้วคิดว่าพวกกูกลัวมึงเหรอฮะ
พี่นุ้ยใจเย็นค่ะ
มาดิ
มาดิ
พี่นุ้ย หยุดเถอะนะคะพี่นุ้ย
เพราะแกคนเดียวทำเสียเรื่องหมด ตั้งแต่แกเข้ามาทำงาน ทุกอย่างเนี่ยมันก็วุ่นวายไปหมด ไปเลยนะ ที่นี่เนี่ยแกไม่มีสิทธิ์ออกเสียงอะไรทั้งนั้น ไปไหนก็ไปไป
ทำไมพี่นุ้ยต้องตบฉันด้วยล่ะคะ
แกยังจะพูดอีกเหรอ ขืนแกพูดคำเดียวเนี่ยฉันตบแกอีกแน่ ไปรีบใส่หัวไปจากที่นี่ซะ ไปสิไปเลย
ไปกินแล้วเว้ย ไปเว้ยพวกเรา
เฮ้ย กลับมากินข้าวก่อนสิ ไม่กินข้าวเหรอ
โถ่ไว้พี่จ๊อบ จะไปเรียกพวกมันทำไมจะไปสนใจมันทำไมมันไม่กินก็เรื่องของพวกมันสิ หิวข้าวตาย คนมันหายไปไหนหมดวะ มันไปกินข้าวกันหรือไงเนี่ย
ใจเย็นนะ เดี๋ยวพวกมันก็มากันเอง นี่น้อง วันนี้ไม่มากินข้าวกันเหรอ แล้วที่หน้าโครงการตรงนู้นนี่เขามีเรื่องอะไรกัน ทำไมคนมุงเยอะจัง
ก็หน้าโครงการมีคนมาขายข้าวราดแกงสะอาดแถมยังราคาถูกอีกด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ย กับข้าวยังอร่อยกว่าเมียพี่ทำเยอะเลย
แน่ แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะ พี่จ๊อบ ไม่ได้เรื่องนะเนี่ย เราต้องไปดูละว่าใครมันกล้ามาขายข้าวหน้าโครงการ ไปพี่
ขอข้าวเพิ่มอีกหนึ่งจานครับ
เออพี่จ้าขอเพิ่มด้วยจ้า
ผมด้วยครับ
อร่อยมากเลยจ้า
ผมด้วยครับจะได้ครับ
ขอเพิ่ม
ขอข้าวชุดหนึ่งนะครับ
ผมด้วยครับหิวมากเลยครับพี่
ใจเย็นก่อนนะคะคือว่ากับข้าววันนี้หมดแล้วจริงๆค่ะ เอาไว้พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะทำมาเผื่อเยอะๆเลย มาค่ะมาค่ะยังเหลือกับข้าวติดก้นหม้อนิดนึงเดี๋ยวฉันให้กินฟรีนะคะ ลองชิมดูนะคะ
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
กับข้าวน่าทานจังเลย
ฉันขอหน่อยจ้ะโอ้
ผมขอช้อน
อร่อยมากเลยครับ
ออน แกมาขายข้าวราดแกงตรงนี้ แล้วใครหน้าไหนมันจะมากินกับข้าวที่ฉันทำอีกล่ะ
แกยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ กับข้าวที่แกทำเนี่ย มันเหมือนทำให้คนกินไหม
นี่ แกไม่ต้องมาเสือกเลยนะไอ้ตาล กับข้าวที่ฉันทำเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดี แกก็ไม่ต้องมายุ่ง พี่จ๊อบ
ว่าไงจ๊ะเมียจ๋า
พี่จะยืนนิ่งอยู่ทำไม จัดการมันเลย
เฮ้ยอย่านะครับอย่านะครับ
มึงมาขายตัดหน้ากันอย่างนี้ได้ไงวะ
อย่านะครับ
มึงอยากเจอตีนเหรอ
มึงถอยไปเลย มึงถอยไปเลย
ใจเย็นค่ะ
พี่จับ ต่อยมันเลย
มึงเนี่ยตัวดีเลยตาล เรื่องทั้งหมดเพราะมึงคนเดียวเลยนะ
ทำไม กูแล้วจะทำไม ฮะมึงจะทำไม
อย่านะครับ
กูก็จะต่อยมึงไง
โอ๊ย
อย่านะครับ
พี่ใจเย็นค่ะพี่
มาดิ มาดิ มึงกลัวมึงเหรอมาดิ
ใจเย็นค่ะ ใจเย็น
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น อธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ
คุณพาเมล่าค่ะคุณพาเมล่ามาก็ดีแล้วค่ะ คุณช่วยตัดสินหน่อยสิคะ ก็ยายออนเนี่ย มันขายกับข้าวตัดหน้าฉันนะคะ ทำให้ไม่มีใครมากินกับข้าวที่ฉันทำเลยค่ะคุณพาเมล่า ไม่มีใครกินแบบนี้ มันสิ้นเปลืองงบนะคะคุณพาเมล่า
คุณออน ทำไมคุณไม่ไปทำงานในโรงอาหาร คุณมาทำอะไรที่นี่
คุณพาเมล่าครับ คือ คุณออนเขาทำดีกับคนงาน จนเกินหน้าเกินตาคุณนุ้ยครับ คุณนุ้ยเลยตบหน้าคุณออนครับ แถมยังไล่คุณออนออก ไม่ให้ทำงานในโรงอาหารครับ
นี่ อย่ามาพูดมั่วๆนะไอ้ตัง
ที่คุณตาลเขาพูดอะเป็นเรื่องจริงไหมคุณนุ้ย
ไม่จริงนะคะคุณพาเมล่า
คุณพาเมล่าครับ ที่จริงเรื่องกับข้าวคนงาน ผมอยากจะพูดกับคุณมานานแล้วครับ แต่คุณไม่ค่อยเข้ามาดูงานเลย ผมก็เลย ไม่มีโอกาสได้พูดสักที
ไหน เรื่องมันเป็นยังไง ลองอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ
เราทุกคน ทำงานกันเหนื่อยทั้งวัน ทุกคนก็อยากจะกินของอร่อยๆกันทั้งนั้น เงินค่าอาหารก็โดนหักทุกวัน แต่หมูสักชิ้นก็ไม่มีเลย ถ้าพวกเรากินไม่อิ่ม แล้วเราจะเอาแรงที่ไหนไปทำงานล่ะครับ เห็นด้วยไหมพวกเรา
เห็นด้วย
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยอะไรกันล่ะ
พอพอพอ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง ไหนลองเอากับข้าวที่คุณนุ้ยทำ มาให้ฉันดูหน่อยสิ
นี่ครับ
คุณพาเมล่าดูสิครับ ของแบบเนี้ยหมายังไม่มองเลยครับ
เนี่ยเหรอ กับข้าวที่คุณทำให้คนงานกิน
ค่ะคุณพาเมล่า แต่ว่า กับข้าวพวกนี้เนี่ยมีแต่ของมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนะคะคุณพาเมล่า
มีประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้าอย่างนั้นคุณลองกินจานนี้ให้ฉันดูหน่อยสิ ดูสิว่าคุณจะกินลงไหม
พอดีว่า ฉันเพิ่งกินอิ่มมานะคะยังกินไม่ลงค่ะ
คุณพาเมล่าครับ ลองชิมอาหารที่คุณออนเป็นคนทำดูสิครับ
คุณออน ฉันต้องขอโทษด้วยนะ 2-3 เดือนมานี้ ฉันไม่ได้เข้ามาตรวจงานเลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่ทุกคนกินอิ่มมีแรงทำงาน ให้ออนทำอะไรออนก็ยอมค่ะ
แล้วคุณอยากกลับมาทำงานในครัวของโครงการอีกไหม
อยากค่ะอยากค่ะออนอยากเป็นส่วนหนึ่งของโครงการค่ะ
พวกเราทุกคนเห็นด้วยนะครับ อยากให้คุณออนเป็นคนทำอาหารให้กินครับ
ถ้าอย่างนั้น นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณออนจะเป็นคนดูแลในครัวของโครงการทั้งหมด
ค่ะดีมากเลยค่ะ
คุณพาเมล่าคะ ถ้าเย ถ้า ออนไปทำหน้าที่ในครัว แล้วฉันล่ะคะฉันจะไปทำงานอะไรคะ
พวกคุณสองคนงั้นเหรอ ฉันหางานสำรองไว้ให้พวกคุณละ
งานอะไรล่ะคะ
งานอะไรฉันไม่รู้ ไว้คุณไปถามพวกคุมในคุกกันแล้วกัน เพราะฉันจะฟ้องพวกคุณสองคน ข้อหาฉ้อโกงเงินค่าอาหารของพนักงานทั้งหมด